วันนี้นะคะณัฐมีรถตู้โตโยต้ามานำเสนอให้ชมกัน มีทั้ง Commuter และ VENTURY เลยนะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้า คันนี้นะคะเป็นเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่ง สภาพสวยพร้อมใช้เลย นี้นะคะ สเปคเดิมป้ายแดง เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ส่วนคันนี้นะคะ ตัวท็อปสุดหายากด้วยนะ VENTURY 3.0V นะคะ ประตูไฟฟ้า 2 ฝั่งเบาะหมุนได้ ใครสนใจห้ามพลาด สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ณัฐมีรถตู้โตโยต้ามานำเสนอให้ได้ชมกันนะ มาทั้งตัว Commuter แล้วก็ VENTURY เลยนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ เดี๋ยวโบกรถก่อน <laughs> ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะ ออกรถช่วงนี้นะคะ ไปเริ่มต้นผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ ใครอยากได้รถตู้ไปไว้ขับท่องเที่ยวหรือว่าขับใช้งานนะคะ
ส่วนนี้เป็นส่วนด้านหลังของหลัง
ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสไปเลยนะแล้วก็สำหรับลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ส่วนนี้เป็นส่วนของด้านหลังรถนะครับ ความจุน่าจะได้ประมาณ 3 กระเป๋าใบใหญ่นะครับ นี่เรามีอันนี้ด้วยนะครับมียางอะไหล่นะครับ พร้อมอุปกรณ์แม่แรงนะครับให้แถมให้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของรถกันนะวันนี้มีมานำเสนอ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ตัว ถังหน้ารถกันนะครับ
3 คันเลยนะคะ3 คัน 3 สไตล์นะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ เริ่มต้นกันที่คันแรก คันนี้นะคะ เป็นตัว Commuter 3.0 D4D ปี 2018 นะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ รถปี 2018 เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100% นะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะคะฮอนกฮูกออ่าง 3108 กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นโฉมเมนเนเชนเรียบร้อยแล้วนะ โฉมหน้าสั้นหลังคาสูงนะคะ คันนี้นะภายในเป็นเบาะผ้า 3 แถว วันนี้ณัฐอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเจาะลึกสเปครถทุกคันนะคะ แต่ว่าจะพาชมดูคร่าวๆเนาะ ใครสนใจคันไหนก็ติดต่อมาได้นะคะ มาด้านข้างกันเลยนะ คันนี้นะคะลูกค้า แม็กทองเท่ๆแบบนี้เลย เปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยางนะ ได้เป็นยางปี 2022 ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100% นะคะ คันนี้ภายในนะ เป็นเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งนะคะ ได้เป็นเบาะ VIP แบบนี้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เบาะหนังไม่พอ หลังคาข้างบน บุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยลูกค้า ตรงข้างบนนี้ไม่เท่าไหร่ มาดูตรงนี้ เห็นหน้าหนูไหม นี่ ตรงนี้เขาทำมาให้ใหม่นะ ตัวแอร์นะคะ ลูกค้าลำโพงย้ายมาอยู่ข้างบนนะคะสำหรับคันนี้ ติดฟิล์มให้รอบคันติดม่านให้เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้นะคะคันนี้ราคา 799,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 820,000 บาทเลยทีเดียวนะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นาน6 ปี ถ้าต้องบอกนี้ดิ ถ้าลูกค้าซีเรียสดอกเบี้ยอยากได้ดอกเบี้ยถูก ก็แนะนำให้จัด 6 ปีนะคะ แต่ถ้าสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยก็จัดได้สูงสุดถึง 7 ปีเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละแบงก์แล้วก็สเปคลูกค้าด้วยนะว่าเข้ากับเงื่อนไขของแบงก์ไหนนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ 799,000 นะ ออกวันนี้ผ่อนปีหน้าได้นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือเปลี่ยนเครื่องนะคะ ด้านหลังสวยๆ แบบนี้เลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ จดทะเบียนจำทะเบียนไว้แล้วโทรมาหาณัฐนะคะ ทะเบียนฮอนกฮูกออ่าง 3108 กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปด้านข้าง คันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวอ้อมมาข้างหน้าก่อน คันนี้นะคะลูกค้า ปี 2017 เป็นรถหน่วยงานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นสเปคเดิมๆ ป้ายแดงเลยนะคะ เป็นตัว 3.0 D4D ปี 17 ราคา 769,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 780,000 บาทเลยนะคะ ราคากลางฟรีดาวน์ได้นะคันนี้ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะฮอนกฮูกสบฤษี9216 กรุงเทพมหานครนะ ใครอยากได้รถตู้ไปขับเที่ยวปีใหม่ ไปวิ่งใช้งานนะคะ ทัวร์รับส่งนักท่องเที่ยวเนี่ย ช่วงนี้คุ้มเลยนะ เพราะว่าเริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ เอารถไปทำงานหาเงินช่วยจ่ายค่างวดก่อนแล้วค่อยเริ่มผ่อนปีหน้า โทรหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างติดต่อมาได้เลยนะ ดูคลิปณัฐโทรหาณัฐนะคะ ลูกค้าอย่าโทรหาคนอื่นนะอ่ะมาดูภายในของคันนี้กัน ดูล้อก่อน คันนี้จะเป็นสเปคเดิมป้ายแดง ตัวล้อจะเป็นล้อกระทะนะคะ ยางได้เป็นยางปี 20 ก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะ ดอกยางยังนิ่มๆ แล้วก็ยังเหลือดอกยางอยู่เยอะเลยนะคะ วิ่งใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ถ้าเป็นสเปคเดิมป้ายแดงจะเป็นเบาะผ้า 4 แถว เบาะผ้า 4 แถว 13 ที่นั่งนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบอยากหารถไปรับส่งนักเรียนคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ เป็นสเปคเดิมๆป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงเนี่ยสเปคเดิมคือเป็นเบาะผ้า 4 แถว แล้วก็ตรงผนังด้านข้างอะค่ะเขาจะไม่ได้บุหนังอะไรให้เลยนะ เราจะเห็นในส่วนของโครงสร้างได้ชัดเจนเลยนะคะ พวกจุดเม็ดอาร์ตเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ เพดานนะคะ เดิมๆนะคะแอร์เป็นแอร์ลาวนะคะ ปกติเลยนะคันนี้แต่ว่าคันนี้เขาจะแต่งในส่วนของตรงนี้มาให้อะเพื่อความสวยงามแต่ว่าเขาไม่ได้ย้ายลำโพงนะเขาแต่งมาให้เฉยๆกับตรงประตูด้านหลังอะค่ะ เขาบุด้านหลังมาให้เนาะคันนี้ ก็ยังเป็นสเปคเดิมป้ายแดงอยู่นะคะคันนี้ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้นะสเปคเดิมป้ายแดงแล้วก็ตัวด้านหลังของรถนะคะสามารถพับได้ด้วย เบาะแถวหลังพับได้นะ ตัวนี้จะพับเหมือน Fortuner เลยนะคะมีวิธีการพับอยู่นะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับแล้วก็แขวนเก็บด้านข้างได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้เลยนะคะใครที่อยากได้รถตู้สเปคนี้ไปใช้งานนะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ รุ่นนี้ มันมีตั้งแต่ไมล์หลักหมื่นถึงแสนต้นๆนะคะราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะยินดีให้บริการมาถึงคันสุดท้ายลูกค้าคันนี้ ทีเด็ดเลยอะ หายากนะรุ่นนี้ ที่เพชรยนต์เนี่ยรู้สึกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะมีแค่คันเดียวนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งคันเป็นเครื่องเบนซินเนาะ สำหรับคันนี้เป็นตัว VENTURY ใครหา VENTURY อยู่แนะนำห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะเป็นตัว VENTURY 3.0V ปี 18 รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100% นะคะตัวท็อปมีแค่คันเดียวนะคะคันนี้ราคา 979,000 บาทอาจจะต้องใช้งบดาวอยู่นิดนึงนะคะคันนี้ดาวอยู่ประมาณ 49,000 นะเพราะว่าราคากลางของไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้อยู่ประมาณ 930,000 บาทนะคะดาวอยู่ประมาณ 49,000 นะแต่สำหรับลูกค้าที่เครดิตกู๊ดเกรดเครดิตดีๆเนี่ยก็สามารถอัพยอดจัดได้แต่ทางนี้ทางนั้นอ่ะมันขึ้นอยู่กับเครดิตของแต่ละบุคคลอาชีพของลูกค้าด้วยนะคะใครหา VENTURY อยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะฮอนกฮูกออ่าง3106นะคะคันนี้แนะนำเลยนะ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ภายในสวยหรูนะคะต้องบอกว่าสวยหรูนะเบาะอันนี้เป็นตัวท็อป ประตูไฟฟ้า2ฝั่งเลยนะคะเปิดได้2ฝั่งเลยนะเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู นี่ ระดับผู้บริหารเนี่ยวันนี้วันที่16ตุลา เดี๋ยวลงคลิปช่วงเย็นแต่ว่าก่อนจะลงคลิปเนี่ยจะเป็นคุณณัฐแล้วนะคะเพราะว่าจะถูกหวยจะซื้อคันนี้เลยถ้าถูกรางวัลที่1เนี่ย แต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่า คันนี้ตัวท็อปประตูไฟฟ้า2ฝั่งนี่มี เขาเรียกว่าจอ Android มาให้ด้วยนะคะคันนี้จออาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่าดูได้ปกตินะเท่านี้ไม่พอด้านหน้าก็เป็นจอ Android เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ ราคา 979,000 บาทเป็นตัวท็อปนะเชื้อเพลิงดีเซลคันนี้เท่านี้ไม่พอนะคะลูกค้าค่ะอันนี้เบาะรุ่นนี้เขาเรียกเป็นเบาะกัปตันซีท นะคะตัวเบาะข้างหน้าสองฝั่งหมุนได้ หมุนได้นะคะเดี๋ยวณัฐหมุนโชว์เลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ณัฐหมุนหมุนเบาะโอเค
หมุนหมุนบอก บอก
คิดว่าหมุนโชว์ก็ณัฐหมุนไงอ่ะนี่ลูกค้าพับนี่เลยนะคะแล้วก็ดันดัน หมุน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนผิดฝั่งไป ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน <laughs> นี่เลยนะคะ ลูกค้า หมุนไปนั่งคุยกับคนข้างหลังได้ เมาส์มอยตามประสาคนมีจะกิน ไม่ต้องเครียดนะคะ ไปเที่ยวนั่งเมาส์มอยไปตอบโจทย์อะไม่เมาส์มอยอย่างเดียวพอ พี่นี่เลยนั่ง ระหว่างทาง นั่ง คำนวณเลขนะคะ เราเป็นนักธุรกิจไงเพราะว่ารถอันเนี้ยมันต้องเป็นแบบคนมีจะกินนะ ผู้บริหาร <laughs> คำนวณเลขล้อเล่น อันนี้หมุนได้ลูกค้าหมุนได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะ ใครอยากได้VENTURY ติดต่อมาได้ โปรโมชั่นเดียวกันนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะ สภาพสวยข้างหลังนะคะ นี่เบาะด้านหลังพับได้เหมือนกันนะคะ เบาะด้านหลังพับได้เหมือนกันเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือวางสัมภาระได้เลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคันนี้ฟรี คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ได้ คันนี้ดาวน์อยู่ประมาณ 49,000 บาทนะคะ แล้วก็ ลูกค้าเครดิตดีเนี่ย ถ้าเครดิตดีจริงๆเนี่ยก็สามารถบวกยอดจัดเข้าไปได้นะ ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าแล้วก็อาชีพของลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้นะก็พามาดูทั้ง 3 คันเนาะเป็นตัว Commuter กับ VENTURY นะคะ อาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดลงลึกทุกคัน ไม่ได้พาดูเครื่องยนต์ ไม่ได้พาดูโครงสร้างแต่กล้าการันตีให้เลยนะคะ ว่ารถที่เพชรยนต์นำเข้ามาจำหน่าย โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางทั้ง 3 คันเลยนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถที่เรานำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเพชรยนต์รับซื้อคืนนะคะ ไปตรวจสอบเอาหลักฐานมาให้เราดูเลย เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ ไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเปิดทำการมาประมาณ 23-24 ปีแล้ว ไม่มีเรื่องพวกนี้แน่นอนนะคะ เรากล้าการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะ ใครอยากได้รถตู้หรือว่ามองหารถตู้ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทรย้ำอีกรอบนึง 098-260-9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้บริการนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ เอารถไปใช้งานหาเงินกันก่อนแล้วค่อยเริ่มผ่อนเนาะ ใครสนใจก็แนะนำนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้หรือเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเนี่ยมีรถให้เลือกเกือบ 60 คันเลยนะ ดูคลิปณัฐโทรหาณัฐนะคะ เข้ามาถึงหน้าร้านถ้าไม่โทรมาก็แจ้งว่าติดต่อหาณัฐนะ ไม่งั้นเจอเซลล์ท่านอื่นนะคะ อาจจะไม่ได้ดูแลดีเท่าณัฐหรือดูแลดีกว่าณัฐแต่ก็ติดต่อหาณัฐดีกว่าเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ
นี่คือโฉมหน้านะครับ Toyota Altis 1.6G นะครับ 2018 เครื่องเบนซินนะครับ
สวัสดีค่ะ